ตอนนี้ผมมีรถ4คัน เป็นอีซูทั้งหมดทั้ง4คันครับ ถือว่าเป็น ครอบครัวอีซูเลยก็ว่าได้ครับ สวัสดีครับผมวร บวรคำแปง จังหวัดลำปางครับผม ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องเสียงเครื่องเช่าช่วงนี้งานจะมีน้อย เพราะว่าสถานการณ์โควิดเขาไม่ค่อยให้จัดงานเรื่นเริงสังสรรค์กัน พอว่างจากงานดนตรีผมก็มาวิ่ง งานเสริมคือวิ่งรถคอก บรรทุกผักสินค้าและงานต่างๆ และก็มีอีกหนึ่ง ธุรกิจครับผมทำ ฟาร์มเห็ดโคนน้อย ก็มีขายทั้งเห็ดสด และเห็ดอบแห้ง เห็ดสดนี่ผมจะ ขายให้พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยแล้วก็ที่หลักๆคือ เห็ดโคนน้อยผมจะทำเป็นเห็ดโคนน้อยอบแห้ง ส่งให้ตลาดใหญ่ครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ในกลุ่มหลักๆอยู่2กลุ่มครับกลุ่มที่1คือ กลุ่มขุนศึกเขลางนครทีม แล้วก็กลุ่มที่2ที่เป็นพี่ชายกับผมร่วมกันทำมาคือ กลุ่มนอนนานทรานสปอร์ตครับ ในกลุ่มของเรา มีทั้งกระบะคอกและก็ รถตู้ทึบครับผม รับงานขนส่งทุกชนิดและทั่วประเทศครับ รถทุกคันมี ประกันสินค้าครับผม ตอนนี้ผมมีรถอีซูอยู่4คัน คันแรกก็คือ กระบะ Smart Cab X Series ใช้งาน ใช้ชีวิตประจำวันครับแล้วก็ใช้ ขนส่ง เครื่องเสียงเครื่องเช่าด้วยครับ สักพักไปพอ รถมันไม่พอขน แล้วก็ขยายมาเป็นซื้อรถคันที่2คันที่2ก็คือรถ กระบะหัวเดี่ยว อีซู ปี 2020 เครื่อง 3,000 คันนี้จะเป็นหัวเดี่ยวจะกระบะจะใหญ่จะบรรทุกได้เยอะหน่อยครับคันที่3ก็เป็น New X ปี 2021 เป็นรถครอบครัวใช้ชีวิตประจำวัน ใช้เที่ยวกับครอบครัว แล้วก็ต่อมาก็เป็น คันที่4ก็เป็น อีซู 6 ล้อ FRR 210 เพราะว่าธุรกิจเติบโตใหญ่ขึ้นก็ต้องการ การขนส่งที่เยอะขึ้น ก็เลยต้องเป็นอีซู 6 ล้อ FRR 210 ครับผม รถทั้งหมดที่ผมมี4คันนี้ ก็เป็นอีซูทั้งหมดทั้ง4คันนะครับ ถือว่าเป็น ครอบครัวอีซูเลยก็ว่าได้ครับ รถของผมทั้ง4คัน ก็ได้ใช้ บริการทางศูนย์อีซู ลำปางสาขา ไฮเวย์ค่ายบีซีทั้ง4คัน โดยเฉพาะ รถคันข้างหลังผมเป็นรถ รั้วคอกเพลาลอย ตอนนี้ทางศูนย์อีซูได้มีบริการดูแล ในส่วนของ เพลาลอยเป็นพิเศษแล้วครับผม รถคอกผมคันนี้ก็ เพลาหลังก็เป็น เพลาโปรแขน31 นิ้วครับ ล้อหลังก็เป็น แม็ก ของเลนโซ่ ขอบ 15 กว้าง 8.5 ยางเป็น มิชลิน XCD ขอบ 15 ครับผม แล้วก็ได้มีการ จัดทรงเป็นสายย่อใช้แหนบ 10 ล้อ 20 มิล ข้างละ 5 ตัว แล้วก็โช้คหลังใส่ 1 คู่ เป็นโช้คน้ำมันแกน 20 มิลครับผม แล้วก็ ส่วนของล้อหน้าก็ ใช้โช้คน้ำมันเหมือนกันครับแกน 20 มิลโหลด 3 นิ้ว ล้อเป็น ล้อ 18 ครับ แล้วก็ได้มีการ ตกแต่งภายนอกก็คือ ทำชุดหน้าจากตัวต่ำเป็นตัวสูงครับผม ทำระบบ LED ทั้งหน้าทั้งหลังครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ คอกครับคอกเป็น คอกไดสี ทั้งคันครับเป็นคอกเลสไดสี ก็ รวมๆแล้วแต่งก็ราวๆประมาณสัก 200,000 ครับผม รับจ้างทั่วไปครับ เป็นอย่างเช่นพวก ผักผลไม้อะไรพวกนี้ครับ น้ำหนักที่บรรทุกปกติก็ 3 ตันถึง 4 ตัน แต่น้ำหนักที่บรรทุกเยอะๆจะเป็นพวกอาหารสัตว์และก็ เป็นพวกผงถ่านครับ ที่เคยบรรทุกเยอะๆก็ 5 ตันถึง 5 ตัน 5 ครับผม